ตัดปัญหากินข้าวนอกบ้าน ตัดปัญหาเมียเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บนะแถมยังด่าบ่ได้อีกนะตัดปัญหานะออกไปจ่ายตลาดนอกบ้านไปนั่งกินข้าวตรงนั้นตรงนี้นะตัดปัญหาแรงนี้ต้องจะกินอะไรดี
อืม
ต้องเฮ็ดอย่างกินดีต้องเฮ็ดอย่างนี้ซื้อรถคันนี้เลยครับ
ทำไมอ่ะ
เชฟ <laughs> จะกินอะไรสั่งได้เลย
สั่งเชฟโอ้
อะไร
โอ้กูตึงเลยตะกี้กูตึงโป๊ะเลยมุกอะไรมุก5 บาท10 บาทก็กล้าเล่นกูตึงโป๊ะเลยโอ
นะไม่ต้องไปเถียงกันว่า
้ เออ
นะมึงเฮ็ดกับเขาบ่แซ่บไม่ต้องไปเกี่ยงกันว่ามึงเป็นคนเฮ็ดนะผู้ใดเป็นคนเฮ็ดผู้นี้เป็นคนเฮ็ดไม่ต้องไปเกี่ยงกันว่าแรงนี่ไปกินไหนคอยจะไปกินหมูจุ่มนะคอยจะไปกินสตุ้งสเต็กตัดปัญหาออกซื้อรถคันนี้ครับเชฟ
อืม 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 เชฟ
<laughs> เพราะว่าเรามี
เชฟ
<laughs> เอานิวเชฟปี18นะราคาพิเศษคันนี้หักส่วนลด 389,000 บาทเอาไปผ่อนเดือนละ
อืม
7,000 ตลอดสัญญา
ครับ
ยังไม่พออยู่แค่นั้นปีแรกไอผ่อน 4,000
4,000
ใช่ 4,000 หรือ 3,000
4,000ครับ 4,000
4,000 โอเคมุกสองหก
โอ้ได้อยู่ได้อยู่2 บาทมุก2 บาท
ฮะ
มุก2 บาท
2 บาท
เออ
ให้กูได้แค่2 บาทเอง
2 บาทพออย่าสิเอาหลายมุกยังเฮ็ดให้กูอึ้งไปได้เลย
ทำไมมือกล้องนี้อึ้งเลยไหม
อึ้งเลย
เล่นอะไรกับมึงอยู่
อะไรวะ
ไม่ 30,000 โล
เออ
เกียร์ไทเทเนียม6 speed
อืม
หน้าจอนะ
200 นิ้ว
ตัวนี้เป็นตัว LT ครับรุ่นนี้มันจะมี LT กับ LS
ครับ
นะซึ่งก็นั่น LS
อ่า
ยังไม่ได้รีวิว
ครับ
แต่ตัวนี้เป็นตัว LT
LT กำลังรีวิวอยู่อ่า
สีเทา
ครับ
เทารวยหมานเงินหมานทอง
เออ
ต่อหน่อย30,000 โลรถคันนี้สั่งได้
ทำไมอ่ะ
ทำกับข้าวเป็น
โอ้เพราะว่าเป็น
เชฟ
โอ้
รับรองเจริญอาหารแน่นอน
ครับผม
นะตัดขอบกระบะมาเรียบร้อย
ไม่น่าจะเจริญอาหารนะพี่
ทำไม
หนักใจเรื่องค่างวด
มันจะหนักใจได้ไง 389,000 บาทหักส่วนลดนะพร้อมโปรพิเศษผ่อน
เออ
7,000 ตลอดสัญญา มีส่วนลดไหมคันนี้
ไม่มี
ว้ายไม่มีได้ไง
ส่วนลดลงมาแล้ว300,000
อ๋อ
เออ
ยังไงเก็บล้อยางเทพๆโอ้โหยางยีราฟ255 55 18
อืม
เอาดู แผ่นเพจเขาคือสติ๊กเกอร์
ครับ
เมื่อท่านแกะออกไปแล้ว
ท่านจะเป็นรถผีทันที
<laughs> รถท่านจะกลายเป็นรถผีทันที ซึ่งไม่สามารถขายได้ อาร์คเดิมๆครับ
บางท่านนะเอะใจล่างรถโอ้เกะกะเกะกะ
อีหยังวะไม่อีหยังวะดึงออกเลย
ดึงออกเลย จากรถเดิมๆดีๆกลายเป็นรถผีทันที
กลายเป็นรถซื้อขายไม่ได้
ไม่ได้ทันที
หัวน็อตเดิมหมดครับพี่น้อง คู่มือบล็อกแม่แรงยางอะไร ไม่น่าจะมี <laughs> เฮ้ยคลิปที่แล้วทำไมมันมีวะ
ฝั่งนู้น
โอเค <laughs> กูนึกว่าเสียแล้ว อ้าวฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนออกรถ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียว เอาไปทำกิน ของแท้ <laughs> รถทำกินของแท้
เพราะว่าเป็น
เชฟ
มีนี้อาหารเสริมเลยนะ
<laughs> ยังไง
มีรังผึ้งให้
เหรอ
มีรังผึ้งให้
ข้างหน้าเป็นห้างผึ้งครับพี่น้อง
ไม่มีการขาดน้ำหวานน้ำตาลแน่นอน
เครื่องเดิมๆ อยากจะให้ฟังอะไรอีกอย่างหนึ่งรถคันนี้
อะไรครับ
มันมีความพิสดาร
ทำไม
ขอด้วยนะ
อ๋อมีแต่
เป็นไง
โอ้ คันอื่นอ่ะ
คันอื่นก็มีแต่มันดังไม่ไพเราะเท่าคันนี้
โอ้
เพราะไอ้นี่เดี๋ยวดูนี่ นี่ เสด็จ แค่แต่ราคา20 บาทเจ้าก็โชว์เนาะ
โชว์ อยากโชว์
อ้าวฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดที่โอนเอาเดี๋ยวดูของเครื่องกันนะ เดิมอาร์คทุกจุดเดิม นี่คืออาร์คเดิมจากศูนย์ไม่ใช่อาร์คขึ้นตอกขึ้นมาใหม่นะ อาร์คเดิมจากศูนย์ ฟรีดาวเครื่องเดิมสนิทแม็กใหม่ยางยีราฟ ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนปีแรกผ่อนเดือนละ 4,000 ปีที่2งวดผ่อน 7,000 บาทตลอดสัญญาวิธีการจอง add ไลน์นะ TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงอ้ายครับเดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกท่าน ดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องแชร์ไป แชร์ไปวัยรุ่น <laughs> แก้ว